มื้อนี้พี่นุ้ยขอนำเสนอวิธีกำจัดเหาง่ายๆค่ะเฮ็ดเองได้อยู่บ้านค่ะ โดยบ่ต้องใช้แชมพูฆ่าเหาเลย อุปกรณ์ก็มีง่ายๆค่ะก็แค่แชมพูยี่ห้อใดก็ได้ค่ะ ที่ทุกคนใช้อยู่แล้วก็น้ำค่ะ กับหวีสี่ทีเท่านั้นเอง ขั้นตอนก็คือเริ่มจากเฮาสระแชมพูประมาณสองน้ำถึงสามน้ำค่ะเฮาก็สระแล้วเฮาก็เกาให้ทั่วค่ะ เกาให้ถึงหนังศีรษะ น้ำแรกเฮาก็ล้างออกโดยที่บ่ต้องหวีค่ะ น้ำที่สองเฮ็ดคือเก่าค่ะ ใส่แชมพูลงไปเกาให้ทั่ว ถ้าไผผมสั้นก็สามารถเริ่มหวีได้เลยค่ะ ถ้าไผมีเหาหลายๆเฮาก็สิสังเกตเห็นเป็นจุดดำๆจับอยู่นำฟองค่ะก็ให้ลองสังเกตเบิ่งสำหรับวิธีการหวีนะคะเฮาก็ใส่หวีสี่ทีๆค่ะหวีลงไปให้ทั่วแล้วก็เน้นว่าจะต้องถึงหนังศีรษะอีหลีค่ะ แต่ถ้าผู้ใดหวีบ่ได้ค่ะก็รอถ้าหวีน้ำที่สามก็ได้ค่ะ หลังจากที่เฮาใส่ครีมนวดแล้วผมก็จะลื่นค่ะ ก็จะหวีง่ายขึ้น ขอเน้นย้ำว่าการหวีซุเทื่อจะต้องถึงหนังศีรษะ แล้วก็ต้องหวีให้ทั่วค่ะ แต่ว่าบ่ได้ถึงขนาดว่าน้องจะต้องเจ็บค่ะสำหรับวิธีนี้นะคะ ถ้าไผสามารถเฮ็ดให้ลูกหลานเจ้าซุมื้อได้ลูกหลานของเจ้าสิบ่มีเหาอีกต่อไปเลยค่ะ แต่ว่าถ้าบ่สามารถเฮ็ดได้ซุมื้อก็ขอแนะนำว่าให้เฮ็ดมื้อเว้นมื้อค่ะสำหรับเคสนี้ค่ะ ลูกค้าน้อยก็ตัดทรงบ๊อบทุยไปนำเป็นตาฮักอีหลี ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่นุ้ยนำเด้อค่ะต้องขอบคุณลูกค้าน้อยกับตากล้องนำจ้า